สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีสุผู้สุคนจ้า เอาสวนมาให้เบิ่งจ้าพี่น้อง ฝนบ่ตก <laughs> ตกมื้อนั้นก็บ่พอเปียกย้อนพี่น้องเอ้ย แห้งแล้ง เสียงยามนกยามเช้าฮ้องจิบจับจิบจับ ยายปลูกผักหอมแบงฝรั่ง อันนั้นผักชี อันนี้ผักชีฝรั่ง เอ้ย เว้าผิดเว้าเถือก โอ้ย ตื่นยามเช้า ผักชีหอมป้อม ผักชีจีนนี่ล่ะพี่น้องนะ กำลังขึ้น ยายเลาะสวนยามเช้าพี่น้อง กินกาแฟ ชมสวนจ้า ได้เฮ็ดอันมาสวัสดีพี่น้อง <laughs> สำบายดีเนาะจ้า ยายสำบายดีพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนเนาะจ้า มาถามข่าวเขียนถามข่าวคาวยาย ยายสำบายดีจ้า ขอบคุณมากๆ ขอบคุณหลายๆ พี่น้อง คิดฮอดกันเนาะพี่น้อง ยายปลูกบักพริกกำลังเป็นดอก ปลูกข้าวโพดมีอยู่เจ็ดต้น จักสิเป็นจั่งใดเด้อ ข้าวโพดแดงแหม ยายปลูกบักพริก ยายมีออเดอร์เด้อพี่น้อง ปลูกบักพริก เพิ่นว่าอั่น ยาย มีบักพริกบ่ พะนะ จักโลแหน่ ว่าซั่น มีคนสิเอาบักพริก ยายก็เลยดูแลบักพริกแหน่ พักผ่อนจักหน่อยพี่น้อง <laughs> วันที่ 1 ก็สิไปรับลูกชายเด้พี่น้อง ลูกชายมาเที่ยวนำ จักอาทิตย์สองอาทิตย์นี่ล่ะพี่น้อง เบิ่งผักกำลังงาม ผักชีหอมแบงฝรั่ง เม็ด เอาเม็ดดำๆ น่ะหว่านพี่น้อง คั้นส้มผักแซ่บๆ เด้ กินกับตำบักถั่วแหม บักพริกกำลังเป็นหมาก ยายมีออเดอร์เด้อ มีคนซื้อปลาแดกนำพี่น้อง ปลาแดกกับบักพริกพะนะ ยายเลยขยายอีก เห็นบ่ บักพริกเด้อนี่พี่น้อง <laughs> บอนส้มตัดใบออก หดน้ำก็งามอยู่พี่น้อง เห็นบ่ บอนส้ม หดน้ำแตกออก กินนำก็บ่ทัน บอนส้ม บอนส้ม ยามเช้าเสียงนกฮ้องจิบจับจิบจับ อันนี้ป่าบักขี้เคียพี่น้อง ผสมผสานดอกไม้ หมากองุ่น ยายตัดออก ยายสิตัดตอนใหม่ปีหน้า ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนจ้า เข้ามาถามข่าวยาย มารับชมรับฟังคลิปเก่า ขอบคุณหลายๆ พี่น้องเอ้ย ขอบคุณ เบิ่งบักพริกกำลังงามเด้ แห้งแล้งหลายพี่น้อง ฝนบ่ตก <laughs> เบิ่งดอกไม้จั่งซี้ บ้านเฮาก็มีเด้พี่น้อง ดอกไม้พ่อใหญ่อันนั้น ลาวซื้อทางเน็ต เป็นดอกของลาวแล้ว เห็นบ่ อันนี้ผักชีแหมเบิ่ง เพิ่นมาขึ้นก็สิได้แนวเพิ่นอยู่เด้ อันนี้ดอกสีเหลืองๆ อันนี้สีแดง ดอกไม้พะใหญ่ อันนี้กำลังเป็นดอก นี่สีเหลือง เห็นบ่พี่น้อง สีเหลือง อันนี้สีแดง อันนี้สตรอเบอรี่ ยายปิดกินได้เด้ เบิ่งพี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง เพิ่นเป็นเรียวออก พัว พัวเบิ่ง <laughs> เพิ่นเป็นเขี้ยลงมากับพุ้นล่ะเบิ่ง ดกๆ เลย เพิ่นเป็นเขี้ยลงมา ทำความสะอาดบ้านกับพ่อใหญ่ พักผ่อนไปเริ่มโตพี่น้อง ก็เลยบ่ได้เฮ็ดคลิปลง แห้งแล้งหลาย ถ่ายวิดีโอมาให้พี่น้อง คิดฮอดพี่น้อง ถ่ายดอกไม้บานแล้วถ่ายมาให้พี่น้องเบิ่ง จุ่มนี่สิเป็นดอกไม้พ่อใหญ่ <laughs> ยายก็ปลูกโหระพาเบิ่ง โหระพา อันนี้ก็ดอกไม้พ่อใหญ่ บักอึบ้านเฮาพี่น้อง ยายว่าสิบ่ปลูก ยายปลูกถมๆ ไว้จักห้าพุ่มนี่ล่ะ ปลูกถิ่มเอาไว้ ว่าสิปลูกกินยอดกินดอกมัน เพิ่นน่ะได้เพาะแล้ว ยายก็เลยปลูก เบิ่งโหระพา เนี่ยต้น เอาเดซี่มาหว่านพี่น้อง เดซี่ เพิ่นขึ้นง่ายๆ เด้ ว่าสิบ่ขึ้น เอาบรรยากาศยามเช้ามาให้พี่น้องเบิ่งพี่น้อง ฮะ ดอกไม้พ่อใหญ่ ดอกไม้พ่อใหญ่ เห็นบ่ บักอึกำลังเป็นดอกแหมพี่น้อง เป็นดอกจุ่มๆ น่ะ ดกๆ เลย ปลูกเล่นๆ ว่าสิบ่ปลูก เหน็บไว้ซื่อๆ แหมพี่น้อง แต่ก็ใส่ปุ๋ยอยู่ ได้ปลูกแล้วก็เลยรักษาเอา <laughs> ได้กินย้อนอยู่พี่น้อง สวนหย่อม ยายกู้ผักเทียม เทิงกู้เทิงย้านพ่อใหญ่ด่า ลาวว่ามันบ่แก่ ลาวอยากให้อันใบเพิ่นน่ะตายคาต้นแหม ส่ำนี้ก็พอแล้วเนาะ ผักเทียมหัวใหญ่อยู่ปีนี้ เบิ่งบักพริกพี่น้องเอ้ย <laughs> เว้าผิดเว้าถูก มะระ นั่นๆๆ เป็นหมากหลายๆ เลยพี่น้อง ได้แนวไปเรื่อยๆ ปีที่แล้วได้แนวได้พันธุ์หลายอยู่พี่น้อง เบิ่ง B2 มีแต่หัวใหญ่ๆ พอเห็นบ่ เดี๋ยวไป B2 แหมพี่น้อง มาเอาไปกินซอยยายแหน่ เบิ่ง หัวใหญ่บ่ เดี๋ยวไปเฮ็ดทะเลอทะล่าอยู่ หัวบักใหญ่ พุ้นน่ะ นี่ล่ะสวนหลังบ้านพักผ่อนพุ้นน่ะพี่น้อง อันนี้ก็ดอกไม้พ่อใหญ่ สวนหัวใหญ่อยู่เด้ ผักเทียม หัวใหญ่อยู่จ้ะ ผักบั่วกู้ไปแล้ว อันนี้แม่นอัน สวนหย่อมไทยแลนด์ <laughs> สวนหย่อมไทย กระถินจ้ะ กระถิน ปลูกใส่กระถางนี่ล่ะ เบิ่งเบิ่ง อิหยังเกาะ ผักหมกอเดียวพี่น้องเอ้ย เบิ่ง เบิ่ง พวกพันธุ์เพิ่น ยายเอาไว้ เอาพันธุ์ให้เม็ดเพิ่นตกลงนี่ กอเดียวแหม กอบักใหญ่หนึ่ง ต้นใหญ่ พุ้นน่ะ ผักกระถิน สิได้เด็ดยอด เนี่ย เด็ดยอด โอ้ย เดี๋ยวตัดยอดให้เพิ่นขึ้นใหม่พี่น้อง ยายสิมาตัดอยู่ ตัดให้เพิ่นแตกใหม่ พุ้นน่ะมะขามเห็นบ่ นั่นต้นมะขาม กำลังสิแตก อันนี้ก็โหระพาหลายๆ พี่น้องเบิ่ง โหระพา เม็ดพันธุ์เก่ายาย ที่ยายเอาแนวไว้ลองเบิ่งนะ ออกอีหลีพี่น้อง แสงแดดเดียวเห็นบ่จ้า คลิปนี้สิยาวแน่พี่น้อง ชมสวนไปเนาะ <laughs> ยายบ่ทันได้มีคลิปเฮ็ดจ้า ยังแห้งแล้งอยู่พี่น้อง เบิ่งพี่น้องซุมอื่นไปก่อนก็ได้พี่น้อง เดี๋ยวจั่งค่อยกลับมาหายายเด้อ <laughs> อย่าลืมยายเลยจ้า เบิ่งพี่น้องซุมอื่นไปก่อน ยามเห็ดออกจั่งค่อยกลับมาหายายเด้อ จ้า <laughs> อย่าลืมยายเลยจ้า เบิ่งอันซุมพี่น้องเพิ่นเห็ดเพิ่นออกเนาะ ก็สะออนตื่นเต้นนำเพิ่นเด้ยาย ยายก็เบิ่งอยู่ ยายบ่ได้หายไปไสดอกจ้า ฝนตกเห็ดออกแล้วจั่งค่อยอัน เบิ่งพี่น้องซุมอื่นแล้วก็จั่งค่อยกลับมาหายายเด้อพี่น้อง ม่วน ม่วนนำเพิ่นอยู่เนาะ อันนี้บักแนบ ฮู้จักบักแนบบ่ เพิ่นเป็นหน่วยแล้วเด้ น่ะ บักแนบ เห็นบ่ดอกบักแนบนั่น น่ะ บักแนบบ้านเฮา เม็ดพันธุ์เก่ายายเด้ ยายสิเอาพันธุ์ไว้อีก ทันบ่ปีนี้ สิเอาไว้ ปีที่แล้วได้สองหน่วย ได้พันธุ์อยู่พี่น้อง บักแนบ บักแนบ อันนี้กล้วยพ่อใหญ่ทานตะวัน อันนี้ทานตะวันธรรมดาเด้พี่น้อง เบิ่ง เบิ่งลักษณะดอกเพิ่นสิ ข้างในเพิ่นสิบ่คือกัน นี่ เพิ่นสิบ่คือกัน เบิ่งนะ นี่ทานตะวันธรรมดา ทานตะวันธรรมดา ดอกไม้ก็งาม กล้วยพ่อใหญ่น่ะ เห็นบ่ ลาวมาตี <laughs> ลาวมาตีดอกไม้ล้อมอ้อมไว้เบิด แต่ว่ามันงำต้นกล้วยข่อยว่าซั่น เพราะว่าถอนถิ่มต้นทานตะวัน ยายฮ้องนำ <laughs> ลาวตีออก ถางป่าออกให้กล้วย งำกล้วย กล้วยบ่ขึ้นพะนะ เบิ่ง มันก็สิแม่นย้อนลาวล่ะเนาะ กล้วยขึ้นแล้ว ถ้าหน้าหนาวมาหิมะตก ตัดออกเด้อพี่น้อง ให้เหลือแต่ตอ แล้วก็เอาขี้เลื่อยน่ะมากลบกลบกลบไว้หลายๆ แล้วก็เอาผ้ายางพลาสติกใหญ่ๆ น่ะมาถมบริเวณบ่ให้น้ำแข็งหรือว่าหิมะ อันนี้ไปหาเพิ่นนะ ต่างประเทศเพิ่นสิจั่งซี้บ่หึ <laughs> อันนี้ทานตะวันธรรมดา เบิ่งดอกไว้ เดี๋ยวยายสิพาไปเบิ่งอีกอันหนึ่ง อันนี้ทานตะวันธรรมดา เบิ่งบัดนี้ เบิ่งทานตะวันซ้อน ยายเอิ้นทานตะวันซ้อนเบิ่ง บ่หั้นเป็นทานตะวันธรรมดา อันนี้ทานตะวันดอกไม้สวยงามที่สุดเนี่ย แพงอีกต่างหากได้เม็ดเพิ่น แต่ยายมีเม็ดหลายอยู่ เป็นกิโลพุ้นเม็ด ยายสิเอาเมือบ้านเมืองไทยนำ นี่ อันนี้พันธุ์พิเศษ เม็ดเพิ่นน่ะแพงๆ เด้นี่ อันที่ยายเอาให้เบิ่งมื้อหั้นมันเป็นพันธุ์ธรรมดานะพี่น้อง อันนี้บานบ่ทันได้เบิดนั่น ถ้าบาน บานเบิดแล้ว ยายกินกาแฟแล้ว ยายก็กู้กระเทียมเด้พี่น้องเบิ่ง ก็ได้หลายอยู่เด้ กระเทียม เบิ่ง อันนี้ปลูกบักพริก จักสิได้จั่งใดพี่น้อง สิได้กินบ่ หื้อหนาวมาก่อน อยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย <laughs> ต้นอันหน่อไม้ฝรั่ง หน่อไม้ฝรั่ง อันนี้ก็บักพริกเด้พี่น้อง เห็นบ่ บักพริก บักพริกคือกัน อันนี้เป็นหน่อไม้ฝรั่ง บักพริก บักพริกปุ่มเผ็ดๆ เด้นี่พี่น้อง เบิ่ง อันนี้บักแตงไทย บักแตงไทย บักแตงไทยหอมๆ น่ะ ปุ่มๆ น่ะพี่น้องนี่ สิได้กินบ่ถ้าเบิ่ง อันนี้ก็บักแตงกวา อันนั้นอีก บักอื้อนั่นก็พุ่มหนึ่งอีก เบิ่งหม่องนอนยาย ยามเว็น ทางพ่อใหญ่ก็มีอยู่สองอู่ เอาคนละอู่ นอนพักไป อยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้องเบิ่ง งามงาม บักอื้อ บักอื้อ บักอื้อไทยเด้ อันนี้ก็สิแม่นอัน พวกพี่น้องเบิ่ง ยายบ่เด็ดเด้ ยายสิเอาแนว พอกินบ่ทันหลายๆ อยู่ อันนี้ในพันธุ์ที่ยายปลูกนี่มันเป็นเม็ดปีที่แล้วเด้พี่น้อง ถ้าเฮาปลูกเองเอาเม็ดเองนี่มันสิแข็งแรงก่อนอยู่ในห้างเฮาซื้อเม็ดมาปลูกพี่น้อง ผักอีตู่คือกัน ผักอีตู่คือกัน ถ้าเฮาปลูกเอาแนวเองนี่ แข็งแรงกว่าเฮาไปซื้อเม็ดมาใหม่นะ ยายสังเกตเบิ่ง พริกนะ มีออเดอร์จ้าบักพริก ปลาแดกก็มีคนสั่งเด้พี่น้อง ปลาแดกยายก็ขายปลาแดกเด้ ปลาแดกบักพริกดิบ พริกเขียวๆ นี่ล่ะ ยายก็ขาย ยายมีออเดอร์ หมากอื้อ หมากอื้อ นี่เห็นบ่ เพิ่นออกเต็มแล้ว เพิ่นสิงามบ่พี่น้อง ทานตะวัน เม็ดเพิ่นน่ะแพงๆ เลยนี่ แบบเนี่ย แต่ว่าเม็ดทานตะวันอันนี้ เป็นดอกไม้ที่สวยงามพี่น้อง ทานตะวัน อันนั้นมันสิเป็น เดี๋ยวนะ เดี๋ยวไปนั่น นั่น นั่น เพิ่นสิเป็นทานตะวันธรรมดา ให้นกเอาเม็ด ให้นกให้หยังกินไปจั่งซั้นนะพี่น้อง บักอื้อยายงามเนาะ นานๆ มาที <laughs> กีบยาวบ่พี่น้อง นะ อันนี้ก็หมากแตงกวา นี่หมากแตงกวาคือกัน ยายปลูกไว้ทั่วทีป ยายก็สิขอจบคลิปส่ำนี้เนาะจ้า พ้อกันคลิปใหม่พี่น้อง มาทักทายพี่น้อง มาหาพี่น้อง ขอบคุณสุผู้สุคนจ้า เบิ่งบีทู หัวใหญ่เนาะพี่น้อง ปลูกผักใหม่ ยายก็สิขายบักพริกแหน่ แถมผักชีแหน่ หอมแบ่งแหน่ พอให้เพิ่นไปหมกใส่ปลาจั่งซี้นะ บักพริก ขายบักพริกเป็นโล ขายปลาแดกก็ขาย ของแถมก็คือผักชี หอมแบ่งแหน่ ผักชีหอมป้อมแหน่ มี ก็สิแม่นบักขี้เคียแหน่ ขายนะพี่น้อง มันมีของแถมอยู่ มีคนมีออเดอร์เด้ จองบักพริก บักพริกดิบนี่ล่ะจ้า บ่ได้แดงดอก อยู่ต่างประเทศเนาะ ยายอยู่ติดบ้านร้างเด้อพี่น้อง เพิ่นว่าสิมาอยู่ เพิ่นบ่มาเฮ็ดต่อ เพิ่นบ่อยู่ ส่ำนี้เนาะจ้า หวัดดีจ้าพี่น้อง บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ พ้อกันคลิปใหม่พี่น้อง อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน คิดฮอดคิดถึงเด้อพี่น้อง หวัดดีจ้า บ๊ายบาย